ดูดวงชาวราศีกรกฎ ดวงดุดวงแรงจริง คนผีเอาเงินทองมาให้ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ครับผมทั้งคนทั้งผีช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาถือว่าดวงชะตานี้ดุแรง ครับผมมีเทวดาคอยส่งมอบเรื่องราวต่างๆนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา10ถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ท่านโดนกลั่นแกล้งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ดวงนี้ นะคนผีจะเอาเงินเอาทองมาให้มาช่วยสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาของท่านนั่นเอง การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาห์ข่าวมงคล ท่านจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาประเดประดังการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด3เหรียญ3ถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวัง จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ดวงชะตานี้มีบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบครับผมจะติดตกตำแหน่งในดวงชะตา การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆตกตำแหน่ง The World เกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิต นำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะยิ่งใหญ่เกรียงไกร การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นในดวงชะตานะครับคนก็คือคนผีก็คือผีโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีเลขเสียงนำโชค นะครับผมมีความประสงค์สำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตา ด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังการพลิกเปลี่ยนแปรผันในดวงชะตานี้จัดหนักจัดเต็ม ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองสิ่งใหม่ๆบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน พระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ถ้าผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาทั้งคนทั้งผีอย่างนี้ดวงไม่ดีให้มันรู้ไป ดวงชะตาของคุณกำลังจะหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาแต่ปกปิดซ่อนเร้นอย่าให้ใครรู้แต่สิ่งต่างๆคนทั้งคนทั้งผีคอยเอาเงินคอยสนับสนุนคอยหนุนนำคอยพลิกเปลี่ยนในดวงชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ พ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ดวงชะตานี้จะเกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสม ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา The Hyper Paint สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตานี้ตกตำแหน่งนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่น นะครับผมกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า Judgment ตกตำแหน่งในดวงชะตารู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าผมทำตามแบบแผนประเพณีกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมกด Super Thanks Super Sticker นะครับดวงนี้ดวงดุแรงนะครับผมแรงจริงคนผีเอาเงินเอาทองมาให้นะครับผมรับฟังดวงชะตาของชาวราศีกรกฎต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะได้รับพลังงานที่เน้นไปทางการปรับเปลี่ยน และการเติบโตในหลายมิติของชีวิต ท้องฟ้าในเดือนนี้ส่งสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องก้าวออกจากกรอบความคุ้นเคย และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต อารมณ์ความรู้สึกที่เป็นจุดแข็งของคุณในเดือนนี้ จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยนำทางให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ด้านการงาน เวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเอง บรรยากาศในที่ทำงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้จะมีความเข้มข้นและท้าทายมากกว่าปกติ คุณอาจจะพบว่าตัวเองต้องรับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ที่มีความสำคัญสูง หรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ทักษะที่คุณไม่เคยใช้มาก่อน สถานการณ์นี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลในช่วงแรก เหมือนกับการที่คุณต้องยืนหน้าห้องประชุมเพื่อนำเสนอแผนงานต่อผู้บริหารระดับสูง ในขณะที่คุณยังไม่มั่นใจว่าตัวเองเตรียมตัวมาดีพอหรือไม่ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลแคมเปญใหญ่ที่มีงบประมาณสูง และต้องประสานงานกับหลายแผนกพร้อมกัน ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะรู้สึกว่างานนี้หนักเกินไป มีรายละเอียดมากมายที่ต้องดูแล และคนในทีมก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่นี่คือจังหวะที่คุณต้องใช้ความอดทน และความละเอียดรอบคอบที่เป็นจุดแข็งของราศีกรกฎ คุณจะค้นพบว่าการฟังเสียงจากคนในทีมอย่างตั้งใจ และการสร้างบรรยากาศที่ทุกคนรู้สึกมีคุณค่า จะช่วยให้การทำงานราบรื่นขึ้นมาก ลองนึกภาพว่าคุณจัดประชุมทีมแบบไม่เป็นทางการ อาจจะนัดกินข้าวเที่ยงด้วยกัน แล้วค่อยๆ ฟังความคิดเห็นของแต่ละคนอย่างจริงใจ วิธีนี้จะทำให้คุณได้ข้อมูลที่มีค่า และทำให้ทีมรู้สึกถึงความอบอุ่นที่คุณมอบให้กัน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะมีโอกาสในการขยายฐานลูกค้า หรือเปิดมาตลาดใหม่ แต่คุณต้องระมัดระวังในการลงทุนครั้งใหญ่ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ราคาแพง หรือขยายสาขาใหม่โดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ให้เวลากับตัวเองในการวิเคราะห์ตัวเลข พูดคุยกับที่ปรึกษา และดูสภาพกระแสเงินสดของธุรกิจให้ชัดเจนก่อน ช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการเจรจา ต่อรอง หากคุณคิดจะขอเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือน นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่คุณต้องเตรียมข้อมูลผลงานที่ผ่านมาให้พร้อม อย่าพึ่งแค่อารมณ์ หรือความรู้สึกว่าคุณทำงานหักหลังมานาน แต่ให้นำเสนอด้วยข้อมูลจริง เช่น โปรเจกต์ที่คุณทำสำเร็จ ยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากการทำงานของคุณ หรือปัญหาสำคัญที่คุณช่วยแก้ไขได้ การวางรากฐานที่มั่นคงก็จะทำให้ก้าวต่อไปได้ด้วยความมั่นใจยิ่งขึ้น ด้านการเงิน การวางรากฐานที่มั่นคง การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ต้องการความระมัดระวังและการวางแผนอย่างรอบคอบมากกว่าที่เคย รายได้ของคุณอาจจะคงที่หรือเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ที่น่าสนใจคือ คุณจะมีแรงบันดาลใจในการจัดการเงินแบบใหม่ๆ คุณอาจจะเริ่มสนใจการลงทุนระยะยาว การออมเงินอย่างเป็นระบบ หรือการหาช่องทางรายได้เสริม ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเริ่มศึกษาเรื่องกองทุนรวม หุ้นกู้ หรือการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพิ่มเติม ในช่วงแรกของเดือน คุณควรใช้เวลาอ่านหนังสือ ดูคลิปความรู้ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจลงทุนทันทีเพียงเพราะเพื่อนแนะนำหรือเห็นโฆษณานะ ดูน่าสนใจ ให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า เงินของคุณจะไปอยู่ที่ไหน และมีความเสี่ยงแค่ไหน ค่าใช้จ่ายในเดือนนี้อาจจะสูงขึ้นโดยไม่คาดคิด โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัว อาจจะมีของใช้ในบ้านที่ต้องซ่อมแซม เช่น เครื่องปรับอากาศเสีย ท่อน้ำรั่ว หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องเปลี่ยนใหม่ หรือคุณอาจจะต้องช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวที่กำลังมีปัญหาทางการเงิน สถานการณ์เหล่านี้ทำให้คุณต้องมีเงินสำรองไว้ใช้ฉุกเฉิน การวางแผนงบประมาณรายเดือนจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ลองจดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์เป็นเวลาอย่างน้อย 2 สัปดาห์ คุณจะพบว่ามีค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆที่สะสมกันกลายเป็นจำนวนมาก เช่น ค่ากาแฟที่ซื้อทุกเช้า ค่าอาหารสั่งเดลิเวอรี่ที่บ่อยเกินไป หรือค่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่บอกแล้วไม่ค่อยได้ดู การตัดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ลงจะช่วยให้คุณมีเงินเหลือเก็บมากขึ้น หากคุณมีหนี้สินอยู่ เดือนนี้เป็นเวลาดีที่จะทบทวนและวางแผนการชำระหนี้ให้ชัดเจน ลองเรียงลำดับหนี้จากดอกเบี้ยสูงสุดไปต่ำสุด แล้วมุ่งเน้นชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน ในขณะเดียวกันก็รักษาการจ่ายขั้นต่ำของหนี้อื่น ๆ ไว้ให้ครบ วิธีนี้จะช่วยลดภาระดอกเบี้ยในระยะยาวได้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการเพิ่มรายได้ เดือนนี้คุณอาจได้รับข้อเสนองานพิเศษ หรืองานฟรีแลนซ์ที่น่าสนใจ อาจจะเป็นการสอนพิเศษ การรับงานดีไซน์ การเขียนบทความ หรือการให้การปรึกษาตามความเชี่ยวชาญของคุณ แม้ว่าจะต้องใช้เวลานอกจากงานประจำ แต่ถ้าไม่กระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตมากเกินไป รายได้เสริมนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ดีทีเดียว ความรักสำหรับคนโสด ชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ จะพบว่าเดือนนี้มีพลังงานที่ดึงดูดให้คุณออกไปพบปะผู้คนมากขึ้น แต่ไม่ใช่แบบสังสรรค์ผิวเผินในงานเลี้ยงใหญ่ คุณจะรู้สึกถูกดึงดูดไปยังกิจกรรมที่มีความหมาย เช่น กลุ่มอาสาสมัคร คลาสเรียนที่คุณสนใจมานาน หรือชมรมที่มีคนมีความคิดใกล้เคียงกัน โอกาสในการพบรักในเดือนนี้มาจากการที่คุณยอมปล่อยวางกำแพง ที่สร้างไว้ป้องกันตัวเอง คุณอาจจะเคยถูกทำร้ายจากความสัมพันธ์เก่าๆ และตั้งคำมั่นสัญญาว่าจะไม่เปิดใจให้ใครง่าย ๆ อีกต่อไป แต่เดือนนี้คุณจะค่อยๆรู้สึกว่าการปิดกันตัวเองตลอดเวลาก็ไม่ใช่คำตอบ การเปิดใจรับคนใหม่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องเผยความลับในการพบกันครั้งแรกนั้น แต่หมายถึงการให้โอกาสตัวเองได้รู้จักและเข้าใจคนอื่นอย่างจริงใจ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะไปเข้าคลาสทำขนมที่สนใจมานาน แล้วพบว่ามีคนในคลาสที่คุยกันรู้เรื่อง มีอารมณ์ขันที่ตรงกัน และเริ่มนัดเจอกันบ่อยขึ้นนอกเวลาเรียน ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความสนใจร่วมกัน มักจะมีพื้นฐานที่แข็งแรง เพราะคุณมีเรื่องให้คุยและทำร่วมกันได้ตลอด อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการคาดหวังที่สูงเกินจริง ชาวราศีกรกฎมักจะฝันถึงความรักที่สมบูรณ์แบบและครอบครัวที่อบอุ่น แต่อย่าเอาภาพในจินตนาการไปคาดหวังกับคนที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน ให้เวลากับความสัมพันธ์ในการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ บางครั้งคนที่เหมาะสมที่สุด อาจจะไม่ได้มาในแพ็กเกจที่คุณคิดไว้ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีสำหรับการก้าวไปอีกขั้นกับคนที่คุณสนใจ อาจจะเป็นการชวนไปเดทครั้งแรก การบอกความรู้สึกที่มีต่อกัน หรือการคุยเรื่องจริงจังมากขึ้นว่า แต่ละคนมองหาอะไรในความสัมพันธ์ การกล้าหาญในการแสดงความรู้สึกที่แท้จริง จะได้รับการตอบรับในทางที่ดี สำหรับคนมีคู่ คู่รักของชาวราศีกรกฎจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ต้องการการสื่อสารที่ลึกซึ้งและตรงไปตรงมามากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตกอยู่ในรูปแบบเดิมๆซ้ำๆกัน ทำงานกลับบ้าน กินข้าว ดูทีวี นอน แล้วก็เริ่มวงจรใหม่ในวันรุ่งขึ้น ความจืดชืดนี้อาจจะทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามว่า ความรักยังมีไฟอยู่หรือเปล่า เดือนนี้คือโอกาสในการฟื้นฟูความสัมพันธ์โดยการสร้างประสบการณ์ใหม่ร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นการเดินทางไกลหรือใช้เงินเยอะ แค่การทำอะไรที่แตกต่างจากปกติก็เพียงพอแล้ว ลองนึกภาพว่าคุณชวนคู่ไปเดินตลาดนัดในตอนเช้าวันเสาร์แล้วกลับมาทำอาหารเช้าด้วยกันจากวัตถุดิบที่ซื้อมา หรือนัดกันดูหนังกลางคืนแล้วเดินคุยกันกลับบ้าน กิจกรรมเล็กๆ เหล่านี้สร้างความทรงจำใหม่และช่วยให้คุณได้เห็นอีกฝ่ายในมุมที่แตกต่างกัน อีกเรื่องสำคัญคือการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน หากคุณคบกันมาระยะหนึ่งแล้ว เดือนนี้เหมาะกับการคุยเรื่องใหญ่ๆเช่น แผนการแต่งงาน การซื้อบ้าน การมีลูก หรือเป้าหมายในชีวิตระยะยาว การหลีกเลี่ยงเรื่องเหล่านี้เพราะกลัวจะทำให้เกิดความขัดแย้งไม่ใช่วิธีที่ดี การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาแต่อ่อนโยน จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันมากขึ้นและมั่นใจว่ากำลังเดินไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับคู่ที่กำลังมีปัญหา เดือนนี้อาจมีเหตุการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่เก็บกดมานาน อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น การที่อีกฝ่ายลืมทำตามที่สัญญาไว้อีกครั้ง แล้วคุณระเบิดอารมณ์ออกมาจนตัวเองก็ตกใจ นี่เป็นสัญญาณว่ามีอะไรสะสมอยู่ข้างในที่ต้องการการจัดการ การปล่อยให้ความรู้สึกสะสมจนล้นภาชนะจะทำร้ายความสัมพันธ์มากกว่าการพูดคุยกันตั้งแต่ต้น ลองหาเวลาคุยกันอย่างสงบ ไม่ใช่ตอนที่อารมณ์ร้อนหรือเหนื่อยจากการทำงาน อาจจะเป็นช่วงสุดสัปดาห์ที่ทั้งคู่พักผ่อนแล้ว นั่งคุยกันแบบหันหน้าเข้าหากัน ไม่มีโทรศัพท์หรือสิ่งรบกวน บอกความรู้สึกของคุณด้วยประโยชน์ที่เริ่มต้นด้วย ฉันรู้สึก แทนที่จะใช้คำว่าเธอทำเพราะวิธีแรกจะทำให้ฝ่ายรู้สึกน้อยใจและเปิดใจรับฟังมากขึ้น โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนและการเติบโตสำหรับชาวราศีกรกฎ ทั้งในด้านการงานที่คุณจะได้พิสูจน์ความสามารถ การเงินที่ต้องการวางแผนอย่างรอบคอบ และความรักที่ต้องการความกล้าหาญในการเปิดใจและสื่อสารอย่างจริงใจ จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและความอ่อนไหวทางอารมณ์ที่เป็นพลังของคุณ ใช้มันเป็นเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างให้ดีขึ้น และอย่าลืมว่าทุกความท้าทายล้วนเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเสมอ
ดวงชะตาชาวราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับคลื่นในทะเลที่ค่อยๆ เคลื่อนเข้าหาฝั่งอย่างนุ่มนวล แต่มาพร้อมกับพลังที่แฝงอยู่ภายใน สำหรับคุณที่เป็นคนละเอียดอ่อน รักความปลอดภัย และใส่ใจทุกรายละเอียดในชีวิต เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ โดยไม่สูญเสียความมั่นคงที่คุณต้องการ ด้านการงานก้าวข้ามความกังวลสู่โอกาสใหม่ การงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ หรือได้ทำงานร่วมกับทีมที่ไม่เคยทำงานมาก่อนสำหรับคุณที่เคยชินกับการทำงานแบบเดิมๆ หรือชอบอยู่ในพื้นที่ที่คุ้นเคย การเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้รู้สึกกังวลในช่วงแรก ลองจินตนาการว่าคุณเป็นพนักงานการตลาดที่เคยดูแลแต่ลูกค้าเก่า ซึ่งคุณรู้จักพฤติกรรมและความชอบของพวกเขาเป็นอย่างดี แต่เดือนนี้หัวหน้าอาจจะมอบหมายให้คุณไปเจรจากับลูกค้ารายใหม่ ในอุตสาหกรรมที่คุณไม่คุ้นเคย ในช่วงแรก คุณอาจรู้สึกไม่มั่นใจ กลัวว่าจะทำไม่ดีพอ หรือไม่สามารถสร้างความประทับใจได้ แต่นี่คือโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ศักยภาพของตัวเอง สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและความสามารถในการเข้าใจอารมณ์และความต้องการของผู้อื่น ซึ่งเป็นจุดแข็งโดยธรรมชาติของชาวราศีกรกฎ ให้เวลาตัวเองในการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด เตรียมตัวให้พร้อม และอย่ากลัวที่จะขอคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานที่มีประสบการณ์ เพราะคนรอบข้าง พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณมากกว่าที่คิด สำหรับชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้อาจมีข้อเสนอหรือโอกาสในการขยายธุรกิจเข้ามา อาจเป็นการเปิดสาขาใหม่ หรือการร่วมทุนกับ partner ใหม่ อย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนในสัปดาห์แรก ให้เวลาตัวเองในการพิจารณาข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบ ศึกษารายละเอียดทุกแง่มุม และที่สำคัญคือต้องมั่นใจว่าการขยายตัวนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของสินค้าหรือบริการที่คุณภูมิใจ เพราะชื่อเสียงที่สร้างมานานนั้นมีค่ามากกว่าการเติบโตอย่างรวดเร็ว ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือโครงการที่คุณอยากทำมานาน หัวหน้าหรือผู้บริหารจะเปิดรับฟังมากกว่าปกติ ดังนั้นถ้าคุณมีแผนหรือแนวคิดที่อยากเสนอ นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสม เตรียมข้อมูลให้พร้อมนำเสนอด้วยความมั่นใจ และอย่าลืมเน้นย้ำถึงประโยชน์ที่ทุกคนจะได้รับ ด้านการเงินบริหารจัดการอย่างรอบคอบ การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ค่อนข้างมีเสถียรภาพ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน คุณอาจมีความต้องการที่จะซื้อของบางอย่าง เพื่อปรับปรุงบ้านหรือเปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องใช้ที่ชำรุด ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับคุณที่ชอบให้บ้านเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นและสะดวกสบาย ตัวอย่างเช่น คุณอาจสังเกตเห็นว่าโซฟาตัวโปรดเริ่มเก่า และไม่สบายเหมือนเดิม หรือตู้เย็นเริ่มมีเสียงดังผิดปกติ ในช่วงแรก คุณอาจจะคิดว่าจะซื้อของใหม่ทันทีเพื่อแก้ปัญหา แต่ก่อนจะตัดสินใจจ่ายเงินก้อนใหญ่ ลองพิจารณาดูว่าของชิ้นนั้นสามารถซ่อมแซมได้หรือไม่ หรือสามารถรอไปอีกสักพักได้ไหม บางครั้งการรอคอยจนกว่าจะมีโปรโมชั่นที่ดีกว่า หรือจนกว่าจะมีเงินเก็บเพียงพอ จะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีกว่า และไม่รู้สึกกดดันทางการเงิน สำหรับรายได้ เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษจากโบนัสหรือคอมมิชชั่น โดยเฉพาะชาวราศีกรกฎที่ทำงานขายหรืองานบริการ ผลงานที่สะสมมาจะได้รับการตอบแทนในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิด อาจเป็นเงินรางวัลจากการทำยอดขายได้ตามเป้า หรือได้รับค่าตอบแทนพิเศษจากลูกค้าที่พอใจในบริการของคุณ เรื่องการลงทุนในเดือนนี้ แนะนำให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้ามีคนมาเสนอโอกาสการลงทุนที่ดูน่าสนใจ หรือมีเพื่อนชวนร่วมทุนทำธุรกิจ อย่าเพิ่งตื่นเต้นและตัดสินใจทันที ให้เวลาตัวเองในการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ถามคำถามทุกข้อที่สงสัย และที่สำคัญคือ ต้องมั่นใจว่าคุณเข้าใจความเสี่ยงอย่างชัดเจน อย่าลงทุนด้วยเงินที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเงินที่เก็บไว้สำหรับฉุกเฉิน การวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญในเดือนนี้ ลองนั่งคำนวณดูว่าคุณมีเป้าหมายทางการเงินอะไรบ้างในอีก 6 เดือนข้างหน้า อาจเป็นการเก็บเงินซื้อรถ ซื้อบ้าน หรือเงินสำรองเพื่อไปเที่ยวพักผ่อน เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ให้เริ่มแบ่งเงินออมส่วนหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเป็นจำนวนไม่มาก แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ จะกลายเป็นก้อนใหญ่ที่ทำให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ ด้านความรัก เปิดใจรับความอบอุ่นใหม่ สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตความรักของคุณ มีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนที่น่าสนใจในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นงานสังสรรค์ของเพื่อนร่วมงาน การประชุมหรือเวิร์กช็อป หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณแวะไปบ่อยๆ คนที่คุณจะได้พบอาจเป็นคนที่คุณเคยเห็นหน้าแต่ไม่เคยได้คุยกันอย่างจริงจัง หรืออาจเป็นคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาทำงานในแผนกใหม่เดียวกัน สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเปิดใจและกล้าที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา บางครั้ง ชาวราศีกรกฎมักจะซ่อนความรู้สึกและความคิดไว้ภายใน กลัวว่าจะโดนปฏิเสธหรือถูกทำร้าย แต่ถ้าคุณไม่กล้าเปิดเผยตัวเอง คนอื่นก็จะไม่มีโอกาสได้รู้จักคุณในแบบที่แท้จริง ลองเริ่มจากการพูดคุยเรื่องง่ายๆ แสดงความสนใจในสิ่งที่อีกฝ่ายชอบ และค่อยๆ เปิดเผยเรื่องราวของตัวเองเมื่อรู้สึกสบายใจ ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการนัดพบ หรือทำกิจกรรมร่วมกับคนที่คุณสนใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นการเดทที่เป็นทางการหรือแพงหรู บางครั้งการไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ดูหนังด้วยกัน หรือแค่นั่งคุยกันในร้านกาแฟเงียบๆ ก็สามารถสร้างความประทับใจ และความผูกพันได้ดีกว่าการไปร้านอาหารหรูหราราคาแพง อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งเร่งรีบที่จะตัดสินใจว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ในการพบกันเพียงแค่ไม่กี่ครั้ง ให้เวลาตัวเองและอีกฝ่ายในการทำความรู้จักกันอย่างแท้จริง สังเกตว่าอีกฝ่ายปฏิปักษ์กับคุณในเรื่องสำคัญสำคัญหรือไม่ มีค่านิยมที่ตรงกันหรือเปล่า และที่สำคัญคือ คุณรู้สึกสบายใจ และเป็นตัวของตัวเองได้เมื่ออยู่กับคนนั้นหรือไม่ สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รัก จะเข้าสู่ช่วงที่ต้องการความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีมากขึ้น อาจมีบางเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความไม่พอใจ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดสรรเวลา หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกัน ตัวอย่างเช่น คู่รักของคุณอาจทำงานหนัก หรือมีภาระหน้าที่มากขึ้นในเดือนนี้ทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงกว่าปกติสำหรับคุณที่ให้ความสำคัญกับเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน สถานการณ์นี้อาจทำให้รู้สึกเหงา หรือถูกทอดทิ้ง แต่แทนที่จะเก็บความรู้สึกไว้ในใจจนกลายเป็นความไม่พอใจสะสม ลองเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา บอกคู่รักว่า คุณเข้าใจสถานการณ์ แต่อยากให้หาเวลาสักเล็กน้อยเพื่อกันและกัน แม้จะเป็นแค่ 30 นาทีก่อนนอน หรือมื้อเช้าสุดสัปดาห์ที่กินข้าวด้วยกัน ก็จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ และสร้างความทรงจำดีๆ ที่จะผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนใหม่ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายไปอยู่ด้วยกัน มั่นหรือแต่งงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี ในการคุยกันอย่างจริงจัง แบ่งปันความคาดหวังและความกังวลของแต่ละฝ่าย อย่าถือว่าคู่รักจะรู้ใจคุณเองโดยอัตโนมัติ การพูดคุยกันอย่างเปิดเผย จะช่วยให้ทั้งสองฝ่าย เข้าใจความต้องการและความกลัวของกันและกัน ซึ่งจะทำให้การตัดสินใจสำคัญเหล่านี้มั่นคงและมีความหมายมากขึ้น โดยรวมแล้ว เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการปรับตัว และการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ โดยไม่สูญเสียความมั่นคงและความอบอุ่นที่คุณต้องการ จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและความสามารถของตัวเอง อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย เพราะบางครั้งสิ่งดีที่สุดในชีวิตก็อยู่นอกกรอบที่เราคุ้นเคย